สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกขนาดกลางนะครับ ISUZU FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเพื่อนๆดูนะครับรถคันนี้เป็นกระบะบรรทุกนะครับความยาวของกระบะบรรทุกนะครับหกเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับเปิดข้างได้รอบนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับเพื่อนๆรถเรานะครับทำมานะครับพร้อมใช้งานทุกๆคันนะครับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วไทยนะครับเราจ่ายให้ลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
รถบรรทุกเกรด A นะครับต้องเต็นท์ เจ เจ ออโต้คาร์นะครับ ก่อนที่จะมารับชมรับฟังรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์หน่อยนะครับผมเมื่อกดแล้วนะเดี๋ยวเรามานำเสนอรถคันนี้รับชมพร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ FRR นะครับ FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเพื่อนๆดูนะครับ อ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ในกันชนนะครับไฟจะเป็นกลมนะครับกันชนนะครับผม เป็นตัวใหม่นะครับ รถคันนี้เป็นกระบะบรรทุกนะครับความยาวของกระบะบรรทุกนะครับหกเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ กระบะบรรทุกข้อดีของคันนี้นะครับเปิดข้างได้รอบนะครับเปิดได้รอบนะครับของคันนี้นะครับทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โฉมปัจจุบันไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับเพื่อนๆพร้อมกับเข้าศูนย์บริการ Isuzu นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆรถเรานะครับทำมานะครับพร้อมใช้งานทุกๆคันนะครับ และเรายังมีนโยบายนะครับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วไทยนะครับเราจ่ายให้ลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม ไม่มีต้อแย้งใดๆนะครับผมออกรถกับเราไม่ต้องกลัวนะครับ รถบรรทุกเกรด A นะครับต้องเต็นท์ เจ เจ ออโต้คาร์ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันครับเชิญเลยครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ สองร้อยสิบแรงม้านะครับ รถเดิมๆนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับเบาะนั่งทางด้านซ้ายนะครับเป็นเบาะแบบนอนนะครับ นอนรอในรถ ได้นะครับเกียร์หกสปีดนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับสำหรับรถคันนี้วิ่งใช้งานมา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์บริการเรียบร้อยนะครับ มาตรฐานของเต็นท์ เจ เจ ราคานะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกขนาดกลางนะครับ ISUZU FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับโฉมปัจจุบันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับรถคันนี้นะครับกระบะบรรทุก หก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับพร้อมกับข้างคอกแบบนี้นะครับเปิดได้รอบนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับราคาที่เราตั้งไว้นะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับสนใจก็โทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องมาซื้อรถบรรทุกที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car สอง เต็นท์เราขายรถบรรทุกมือสองเกรด A ปีใหม่ๆดอกเบี้ยถูกถูกเรามีบริการจัดส่งรถบรรทุกฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเต็นท์เรานำรถบรรทุกเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคันนะครับเรารับประกันหลังการขายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าชมรถบรรทุกช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ